สวัสดีครับจ๋อมสมาร์ทโฟนครับ
โอ้ยตาก็ได้ยันแต่มัน
วันนี้ผม
นั่นนี่
ยังน้อยนั่นหาบกระโปะอันนี้
มีสิ่งที่เรียกว่าแปลกสำหรับผมก็ได้ครับ
ตัวน้อยๆนะ มันก็กิ่งกลมไปนี่แต่ว่ามันตัวน้อยมันเลยกิ่งน้อยๆ
เป็น
อันนี้มันตัวใหญ่เด้
เจ้า ลูกกลมๆเนี่ยครับ
มันเลยกิ่ง
ซึ่งในนี้มันจะมีสิ่งมี
ใหญ่นะ
ตัวใหญ่มันกิ่งหน่วยใหญ่ไหมครับ
ชีวิตนะครับ ซึ่งสามารถมา
แม่มันใหญ่เนาะ
ทำเป็นอาหารได้นะครับ
โอ้ อันนี้มันกินนั่ง
เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับว่ามันคืออะไรครับผม
แม่มันกิ่งเอาลูกมันเหรอ
เออมันสิไข่อยู่ในฮะ กิ่งเอาไข่มัน
อืม
กิ่งหุ่มไข่นะ
มันก็เป็นวง
โอ
มันมีหลา
นี่สิ
้
ยหั่งเด้บัดนี้ปัญหามันจักละมันละตัวใดแก่จักตัวใดอ่อน
โอ้
พอสามารถแก่นั่นเลย
เป็นตัว
ตัว แก่
อันละตัวเลยเหรอ
อันละตัวเลยนะ
เอาละตัวบ่ อะไรสั
โอ้ อย่างนี้
เฮ้ยเบิ่งตัวแก่
ใช้สีไทย ไทยขนาด
สางภาพ
นี่ก็เล็บ ห้องผ้า
เอาไว้หมดนะ
บ่มาจับเลย
เห็นไหม
นางมันย้าน
เบ้านะครับ
ไอ้สัตว์มันร้อนมันเป็นอะไรไปแล้ว
โอ้เบ้า
ห้างเดียวอันนี้
เลขไหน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 
มึงเอาไปกินรถที่เพิ่นเอาบ่
อย่าเอาใจมันสิตาย
ไทยอุดรนะ
นี่แหละเอิญเบ้าเบ้า
ก้อยก้อยดิบเลยเด้
อืม
เป้าเก็บแต่ตา
อย่าเอาไก่มันสิตายมันสิมับ
เออกินดิบ
เป็นแบบนี้เราเคยเห็นเหรอครับ บ้านห้าหมูมีเหรอ
มันมากับไผบ่ก่อนนะ
ไหนไหนเอ้าคือบ่มีแต่ตัวนี้
ห่าง
ตาย
ตัวนี้ไผบ่ก่อนมันมากับไผนะ
ตัวนี้มันตาย
ยายบ่จักบ่เอ็ดบ่
บักหยังนี่
ตัวนี้มันตาย
โอ้ซะบ่จักลูกจักหลาน
บ่ได้เบิ่งค่ะ
บ่จักของลูกของหลานนี่ เอาแล้วแต่มันเที่ยวไฟมา
โอ้นี่
บักเอ็ดเลยเนาะ ลูกบ่เท่าสาร
สี่ตัว
โอ้โห แย่นขนาด
มันเป็นเขาห้องมันรู้ไงลูกขี้ดิน มันเอาขี้ดิน
มันเอาขี้คุ้ยน่ะ
ขี้ควายเนาะ
มันสิไข่อยู่ในแล้วมันก็กิ้งกิ้งเข้ากิ้งเข้ากิ้งเข้ามันก็ฟักตัวอยู่ในแล้วบัดนี้ไข่มันน่ะ
อันนี้มันก็กินแล้วเนี่ย
มันก็กิน
กินอันนี้แหละก็ใหญ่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 ขึ้น
ถ้าว่ามันมาเป็นนางแบบนี้มันก็สิเป็นบ้ง
มันสิตันปีกถ้ามันตายนะนี่ได้เห็นไหมมันสิตาย
บ้งเกือนะบ้งโกนะ
โอ้
เป็นโตบงแล้ว
ตัวบงหั่นน่ะ
โตนาง
เป็นตัวเป็น
แบบนั้นแหละ
แล้วมันออกอะไรพ่อมันนี่พ่อ
ฮะ
แล้วมันออกอะไรเลยบ่นี่
โอ้ย
ช่วงนี้ออกมาก็เป็นจุดจี้
มันก็
เป็นตัวจุด
บ่มันออกจากนี้นะครับ
แล้วมันก็ไปไข่
ออกบ่
เออมันออก
ฝนตก
ฝนตกอันนี้ละลายดิ
เออฝนตกอันนี้มันละลายล่ะ
ก้อนมันอ่อนมันก็หมดลงเลย
อ๋อ
ตัวนี้มันสิเป็น
หมดมาเลย
ปีกดำๆ
มันเป็นวัฏจักรของมันเอง
เออ
เพราะน้ำหลายๆมันก็ไหลลงหูไป
อ๋ออ๋อนี่เขาไปเอามันมาเขามาทุบเอา
บ้านก็คือเขาไปขุดแล้วทางในนี่ ถ้า
อันนี้เขาขุดมาเลี้ยงเลยนี่ขุด
คนมากมันเป็นบงอยู่เขาก็ไปฝังไว้แล้วบัดนี้ เอาแม่มันไว้นะ
แม่มันสิพลิกเด้
แม่มันสิพลิกกิ่งนะ ถ้าว่ามันยังอ่อนเนี่ย มันสิดิบตัวนี้หั่นมันสิเปียกเข้าใจอ่ะ
รุ่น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 
เป็นนางเป็นตู่เวลา เป็นนางอันนึง
เดือนมีนานี่มันสิเป็นนางแบบนี้แหละ
มีหน้าเลย
มีนาแล้วครับ
โอ้บ่ทันเบิดเนาะ เออแล้วก็ที่สี่ มีสา
เอาไม่ยังอันนี้
ว่ากูเอานี่ฟันมันบ่ขาด
โอ้ย ว่ามันหยังซะดอก แต่ก่อนขุดเลาะนี่ก็มีปีนี้บ่มีเลยมันฝนหลากหลาโพด มันเน่าเบิดมีแต่ขวยห้าง ขุดลงไปน้ำลงหูมันเน่าเบิด
กูเชื่อกูขึ้นไปเลี้ยงอันนั้นกูเห็นอยู่กูบ่ชื่อเลย กูขึ้นไปน้ำงัวน่ะ
นี่
โอ้ยหลอด
หลอด
นี่เลยมันจะเป็นบ้งตัวนี้แหละไปนี่แหละ
แล้วมันสิสุดขี้แล้วเนี่ย
มันจะเป็นบ้งไปเนี่ยจ้ะ
จะเป็นบง
มันสิเป็นแล้วแม่นอนนี่
เด็กน้อยนะครับตะกี้มันไอ้เพิ่นขุดมามันสิอ่อนเนาะเพิ่นสิเอาผ้าปาดซี่โหแล้วก็ไอ้หาบแล้วเล็กน้อยๆ
จากตัวนี้มันจะเป็นตัวนี้
จากตัวนี้
บงมีอยู่บ่
มันเอาเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้ก็เป็นแม่ไว้แล้วบัดนี้
โอ้
มีปีก
คือแมงข้ามมาแล้วบัดนี้
โอ้
เป็นคือจุดจี้น่ะนะ
จี้นะการนี้
จุดจี้ขี่
ขี้ควาย
เออเบ้า
เบ้านะเฮินเบ้าตัวใหญ่
ตายเอานี่จ้ะ
อันเด่นเบางัวบ่ตายมันอดอาหารล่ะ
มันสุดขี่แล้วมันจะเป็นอะไรนี่ฮะ
เอาใส่เอาน้ำหอนลวกแล้วมันก็
ขี้มันสิอยู่หั่นล่ะอยู่
เข้าบ้านเฮาบ่มีเหรอ
นะครับผม
เริ่มสูญพันธุ์แล้ว
แต่ก่อนมีธงอาเนาะแซ่
โอ้ยไปที่โรงอ่านขุดหาบ
ตัวนาง อันนี้เป็นตัวนางเหรอ
ตัวนางแหละ
ตัวนางนี่เนาะ
มันก็
ผู้เขาเจ้ามักน่ะจำเลยเด้
อือหือ
อันนี้ไว้บักก่อนแกง
เอาโอเคครับ ครับครับโอ้ได้คลิปเลย
กินอยู่บ่ต้อง
ได้ยอดวิวเลยตัวนี้
มันบ่กิน
โอเคครับ
กินเอาไว้ให้มันเลย
แล้วมันยาก
โอเค ครับซูมมาก่อนจื๊บโอเค เบ้า